มาผ่าทุเรียนกันจ้า ทุเรียนภูเรือเด้อค่ะนี่ เออแม่น มาผ่าทุเรียนกันจ้าเพื่อนๆ ซื้อมาสามลูกนี่ค่ะพี่น้อง ทุเรียนลับแลเนาะ นี่เขาเอิ้นทุเรียนลับแลน่ะ หวานมันอร่อยนะคะ ทุเรียนลับแลค่ะ มายายไก่จะผ่าให้ดูเนื้อนะ เนื้ออร่อยอร่อย ทุเรียนลับแลจ้า สวัสดีค่ะ มาผ่าทุเรียนกันค่ะพี่น้อง อันนี้ทุเรียนลับแลเด้อค่ะ ทุเรียนลับแล ผ่าง่ายพร้อม สุกแล้ว สุกเต็มที่แล้ว งามงาม แกะง่ายง่ายค่ะ แต่ว่าเนื้อหลายๆ เด้อพี่น้อง อันนี้ลูกน้อยแต่ว่าเนื้อหลายๆ ค่ะ โอ้ย อย่างงามเลย อย่างงามเลยค่ะ เนื้อมันงามงาม ทุเรียนลับแลนะคะ แกะง่ายพร้อม มาแกะทุเรียนกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ แกะง่าย เนื้อดีดี ทุเรียนลับแลนะเนี่ย อันนี้แกะหน่วยน้อยเนาะค่ะ หน่วยน้อย อันนี้ก็หน่วยกลางๆ โอ้ย เนื้ออย่างดีเลยค่ะ เนื้ออย่างดีเลย ลับแลเด้อค่ะ ลับแล ลับแลเลลับเนาะ ได้เนื้อดีอยู่ค่ะ เนื้องามงาม ทุเรียนลับแลเด้อค่ะ แกะไว้ก่อน หน่วยงาม เนื้องาม เนื้องามงามเนาะ เสร็จแล้วหน่วยหนึ่ง อันนี้หน่วยน้อยมันเนาะ หน่วยน้อยก็เนื้อหลายอยู่นี่ หน่วยน้อยก็เนื้อหลายอยู่ เนื้อหลายหลายค่ะ เก็บไว้ก่อน มาผ่าอีก มาผ่าอีกค่ะ มาผ่าอีก มันบ่ทันเบิด บ่ทันได้เบิดเด้อ ผ่าง่ายง่ายแหม ทุเรียนอันนี้แหม ผ่าง่ายง่าย ทุเรียนลับแลเด้อค่ะ มันผ่าง่าย มันสุกแล้วมันก็ผ่าง่ายเนาะ โอ้ย เนื้อดีดีค่ะ เนื้อดีดีนี่ เม็ดอย่างงามเลย อย่างงามเลยค่ะ ทุเรียนลับแล ทุเรียนลับแลนะคะ เนื้อสวยค่ะ โอ้ย จั่งแม่นพูงามเนาะ เนื้ออย่างงามเลยค่ะพี่น้อง เนื้ออย่างงามเลยค่ะ สะออนเนื้อทุเรียนเนาะ หน่วยน้อยแต่ว่าเนื้อดีดีค่ะ มันเป็นทุเรียนลับแลเด้อค่ะ ชื่อมันชื่อลับแลเนาะ ทุเรียนเนื้องามงาม มันแกะง่ายพร้อมเนาะ แกะง่ายง่าย เม็ดอย่างงามเลย อย่างงามเลยค่ะนี่ งามงาม สะออน สะออนทุเรียนนะ มันงามแหม หน่วยนี่น้อยแต่เนื้อดีดี เหลืออีกหน่วยหนึ่งค่ะ เหลืออีกหน่วยหนึ่ง สั่งเขาตั้งหลายหน่วยมันบ่มี อันนี้รับของลับแลเด้อค่ะ บ่แม่นหมอนทองเด้อค่ะ ของลับแล ชื่อว่าชื่อลับแลเนาะ ชื่อทุเรียนชื่อลับแล มันสุกแล้วมันสิแกะง่ายค่ะ สุกแล้วมันแกะง่าย แกะบ่ยาก สุก เนื้อสุกกำลังดีเลยค่ะ กำลังดีเลย สุกกำลังดี กำลังดี กำลังดี โอ้ย อันนี้แกะแฮงโพด เนื้อมันฉีกเนาะ แกะแฮงโพดเนื้อมันฉีก เนื้องามงาม โอ้ย เนื้อสะออนเนื้อทุเรียนยังวะ งามคัก อย่างงามเลยค่ะ หล่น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  เลอะบ่ เลอะบ่ เนื้อดีจ้า เนื้อดี โอ้ มากินทุเรียนนำกันเด้อจ้า ทุเรียนลับแลนะคะ อร่อยค่ะ ทุเรียนลับแลนะคะ อร่อย สะออนทุเรียนค่ะ สะออนทุเรียนเนาะ เนื้อมันงามงามค่ะ เนื้อมันยังงามเลย โอ้ เนื้องาม สุกพอดีเลยค่ะ สุกพอดีเลย ทุเรียนนี่สุกพอดีเลย เนื้องามงาม เนื้ออย่างงามเลยค่ะ เนื้อแซ่บพร้อม งามพร้อม ทุเรียนลับแลนี่เนื้อมันแซ่บเลยค่ะ เม็ดนี่มันแกะแฮงไปหน่อยหนึ่ง มันเลยเละๆหน่อยหนึ่ง เอาออกก่อนเม็ดนี่ เม็ดนี่เอาออกก่อนเนาะ ล้างมือจักคราวกันเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งทุเรียนกันเด้อ ที่แม่นมันงามจ้า สามลูกเด้อค่ะนี่ นี่ สามลูกนะ สามลูกจะได้เนื้อขนาดนี้ค่ะ หน่วยบ่ใหญ่เด้ หน่วยน้อยค่ะ หน่วยน้อย หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใด หน่วยมันน้อย แต่ว่าเนื้อดีดี แซ่บแซ่บ มากินทุเรียนนำกันจ้า อันนี้สามหน่วยเด้อค่ะ ของลับแลนะจ้า ของลับแล เม็ดนี่มันแกะแฮงโพด โอ้ย มากินนำกันจั่งแม่นมันหอมหวานชื่นใจ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มากินนำกันจ้า แซ่บๆ นัวๆ เด้อ ทุเรียนหวานหอมชื่นใจเด้อค่ะ มากินด้วยกันนะจ้า กินด้วยกันนะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ มากินทุเรียนด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะจ้า ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จั่งแม่นมันน่ากินเนาะ ทุเรียนเนาะ สั่งสี่หน่วยห้าหน่วยได้หน่วยเดียวค่ะพี่น้องจ้า สั่งตั้งสี่หน่วยห้าหน่วยได้หน่วยเดียว มันบ่พอกัน มันบ่พอกัน มันต้องมาแบ่งกันจ้า มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกันจ้า หอมหวานอร่อยชื่นใจนะจ้า ทุเรียนอร่อยอร่อยจ้า ไปไหนเบิดเนาะ ไปไหนเบิดเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นงนาท ชาแนลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้า เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ เด้อ มากินนำกันจ้าทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย